จุดดีบ่นอสิจุดอยากจุดนั่นแหม
บ้านของมาดามเลนะคะเอฟ ซี
หากว่าท่านมีผู้ใดแบบว่ามานี่
ค่ะ
นึกอยากจุดอ่ะ
บอก
จริงๆมือนั้นเพิ่นให้สองตัวตรงๆเลย ตัวที่สามเห็นบ่เอาไฟมาล่นเอาคักๆมันเป็นเด็กหกอ่ะ
จ้า แม่นแม่น
แต่เพิ่นนั่งใส่
บอกว่าเอาค่าน้ำมัน
เป็นนั่งนั่งพี่เหลืองามนั่นเดี๋ยวให้เป็นจุดตูบก่อน
คนจุดคนจุด
มื้อนี้เก่าอีก
เอาจากบาทก่อน
มื้อนี้เก่าอีกอยู่ซื้อก็คิดอยากจุด
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาตามมาดามเลนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะมาดาม
นะครับงวดที่ผ่านมา
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จุดให้อีกแล้ว
งวดที่ผ่านมามาดามเล
มาที่ผ่านมา
เขาเบิด
มันขอ
กับเขาเด้อ
เด้เนาะเขาเบิด
เขาเบิร์ดหกสาม
แม้กระทั่งอีหยังก็
ศูนย์สาม เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเขาเบิด
อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง
อ่า
เมื่อนั้น
เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้
เพื่อนบ้านก็เขา
มาตามมาดามเล่ถึงกาฬสินธุ์อีกแล้วนะครับ
เขาเบิดเขาไปฮอด
เพราะว่า
เพิ่นว่า
วันที่หนึ่ง
ครั้งแรกที่แอดมินเดินทางมานั่น
จุดย้ำใดเขาย้ำนั้นนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เป็นจุดธูปให้อยู่นี่นะครับ
เออย้ำนั้น
เข้าทั้งเพื่อนบ้านเข้าทั้งรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ก็ต้องมาตามเพิ่นอีกเนาะ ตอนนี้ มาดามนี่เพิ่นก็จุด จุดธูป เสี่ยงทายตัวเลขให้พี่น้องอีกคือเก่าเนาะเพื่อมันเป็นโชคเป็นบุญในงวดนี้อีกเนาะ
ขอทูบของวดหลังรัฐบาลเนาะ ไม่ได้ของวดไอ้ของรัฐบาลบ่คะคือตำเล่า
มาตามถึงที่นะครับ
ทั้งสอง
ฮะ มาเอามือนี้ไปตำเล้าก็ได้ตัว
เพราะว่าของเราขอทั้งส่วนบ้านทั้ง
เออ
เอาหมดนั่นละเอาหมดอืม
โอ
ทั้งรัฐบาลไทยต่
้
เพราะว่าเพิ่นมาอีกแล้ว
อรัฐบาลไทยด้วย
เป็นเป็นนางอยู่โอ๊ย
อืม
อยากจุด อยากจุดประมาณนี้โอ้ก็เลยคิดถึงว่า ก็เลยคิดถึงว่าบ่บ่พากันมาบ่คลิปประมาณนี้จังซี่แหม
มา
มา
แต่ว่าก็ว่าจะจุดอยู่คิดอยู่อยากจุดอยากจุดอยากจุดพะนะ
อีหลี อืม
ค่ะ มาเลยบานนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง
เอาให้เอาไม่ไหม้ไปเลยครับ
เอาไม่ไม่สิ
เอาให้ไม่ไหม้ไปเลย
เขาด่วนด่วนไม่ไหม
เอาไหม้ด่วน
สามตัวตรง
แต่ว่าแล้วแต่เพิ่นสิให้จักโตเนาะ
งวดนี้เอาสามตัวตรงเลยเด้องวดนี้
อ่ะผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับ
เอื้อย้อน
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับ
ๆงวดที่ผ่านมาเข้าหกสามเด้อของมาดามรัฐบาลไทย
มาดามเรนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านเข้าศูนย์สามสามศูนย์
แม่นค่ะ แต่ว่าเขาต้องรอไปแน่เนาะ
อืมปิดไปแล้วพี่น้อง
รอติดตามกันนะครับ
นี่
นั่งกันนะ
เดี๋ยวแล้วปิดไปแล้วป่านนี้ มาถามตัวเลข
ขอขอนั่งใกล้ๆ
ถามมัน
เดี๋ยวนั่งแล้วนั่ง
มามาจาก
นางไงกับปู
เออมาดามนั่งนี่
ย้ำมานี่
กับยา
โอเค
ก็ได้ครับ
ขับแม่น
นั่นแหละ
ขอนั่งใกล้ๆ
บาดนี้นางไงกับปูกับยานี่แหละ
นั่งนั่งหันหน้าไว้พี่ครับ
นี่ละนี่ละ
หันหน้าออก
หันหน้ามาพี่จังเห็นปูบ่
จ้ะ
เออนั่นเลย
อันแต่ว่าบ่ฝันเด้
อ่ะได้แล้ว
เดี๋ยวเราอยากเข้ามาอย่างนึงเลย
ได้บ่
งวดนี้บ่บ่ฝันบ่
ได้บ่
มาอีกบ่
ครับ
อันงวดนี้บ่ฝันเด้แต่ว่ามีแต่ใจเป็นปั๊บๆขึ้นมานอนอยู่นี่ล่ะ ใจเป็นปั๊บๆขึ้นมาแหม
ปรับจากจุดเตะ
อยากซื้อ มัก
เออ
อันนี้เลขเลขมัก
อืม
ตั้งกล้องกันพี่น้อง
อันนี้เลขจุดบ่ทันมาอยู่
เดี๋ยวรอเนาะ
เอาเลขมักเอามาเขียนก่อน
พิมพ์รอ
ถูกคือเป็นก่อน
เดี๋ยวเขียนเลขที่มาดามมักก่อนแล้วเฮาค่อย
วันที่หนึ่งกันยาเนาะ
ค่อยเบิ่งเลขธูปว่ามันจะตรงกับอัน
หนึ่งกันยาครับ
มักเจ็ด
เลขที่มา
นะ
มักเจ็ด
ดามมักบ่เนาะ
มักเจ็ด
งวดนี้มักเจ็ดแมันบ่ครับ
แม่นค่ะ มักเจ็ด
เดี๋ยวมาลองเบิ่งเลขธูปว่าสิมีเจ็ดบ่
จ้ะ
เอารอเบิ่งเด้อพี่น้อง
อ่า
<laughs> โอ้ยแต่ว่างวดมันหันเสียดายเนาะอีหยังก่อนตอนเลขฝันนี่แหมเห็นสร้างแหมเก้าเก้าสี่เฮาไปออกข้างหน้าเนาะแต่ว่าเลขธูปเฮามาอีหยังก็หกสามเนาะ
มักเจ็ด
หกสาม
สามสาม
หกสาม
เอาเลขสองมาแล้วเด้อตัวแรก
หืม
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 สอง
ตัวได้ค่ะ
ตัวตัวเลขสองว่าซั่น
สอง
งวดที่ผ่านมาเข้าหกสามนะคะ
มาดามว่ามักตัวใดก็
เอฟซี
เจ็ดหยัง
แล้วแต่ว่าสองนี่มักต่อมักหลายๆตอนแรกเด้อ
อืม
โอ้
หนึ่งกันยามักเจ็ด
อืม
เลขชอบ
แม่นค่ะ
ชอบเจ็ด
เลขที่ชอบอ่ะ
เจ็ด
ชอบเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวบ่
เจ็ดบ่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านั่นมาเขียน
แม่นค่ะเจ็ดเก้า
เขียนให้ เอฟ ซี ให้เบิ่ง
ถ้า
จะตรงกับเลขธูปปู่ย่าบ่นะครับ
จะเป็น
เจ็ดเก้าตัวเดียวนะคะ
เจ็ดเก้า
เลขธูปตอนนี้มาแล้วสองตัวเลขตัวแรกสอง
ตอนงวดที่ผ่านมาโชคดีกับเลขธูปเนาะมาดามเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นให้ทั้งรัฐบาลไทยให้ทั้งตำลาว
<laughs> แม่นค่ะ
ผมมาจากทางไกล
พากันซื้อบ่ บอกว่าคิดอยากจุดเพราะว่าอั่นเห็นมาแต่ไกลนะลิโตนอันคล้ายๆว่าลิโตนจั่งซี้นะ
ส่งค่าน้ำมัน
ส่งค่าน้ำมัน
เออค่าน้ำมัน
มื้อนี้มื้อนี้ก็
<laughs>
มื้อ
ส่งค่าน้ำมันนี่เด้อมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้ก็ส่งค่าน้ำมันเลยสิกลับ
สอง
จะได้จะ
แล้วเด้
มาแล้ว
ได้เมื่ออีกแล้วได้วะติ
มักอยู่มีสอง
อ่ะเลขธูปมาแล้วสองแต่ว่าเขียนตัวที่มาดามชอบก่อน
ครับ
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เก้าอืม
เจ็ดเก้าตัวเดียว
ครับ
เจ็ดเก้าตัวเดียว
จ้ะ
เจ็ดเก้าตัวเดียวเรียกชอบนะครับ
ค่ะ
เป็นเลขสองตัวพอดีเลย
จ้ะ
เพื่อมามักตัวนี้ครับ มีหยังมาต่องมาสูนอยู่บ่ครับ
อันบ่ค่ะแบบว่าเป็นแบบว่าโอ๊ยเจ็ดเก้าอิหยังประมาณนี้จั่งซี้แหม
กระดาษที่
อ่ะเดี๋ยวมารอ
เลขนะคะเลขชอบของมาดาม
เบิ่งเลขธูป
อ่า
นะคะ
เดี๋ยวให้เบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวรอรอเลขธูปเราก็จะเขียนเขียนพร้อมกันอ่าโชว์โชว์ทีเดียวเลย
ครับ โชว์ทีเดียวนะครับเนาะ
ไอ้
รอ
แม่น
ฝันนี่บ่ได้ฝันเนาะมาดามเนาะ
แป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ
บ่ค่ะบ่ฝันบ่ฝัน
งวดที่แล้วบอกเอฟ
ไม่ฝัน
ซีว่าจะได้ก็ค่ะมาดาม
หือ
บอก เอฟ ซี ว่าจะได้ก็
อันอันฝันบ่เลขฝันหรือเลขธูป
เลขเลขฝันแหม
เลขเลขฝัน
แมน
เลขฝันน่ะเก้า
งวดที่แล้วมันบ่
งวดที่แล้ว
เก้าเก้าสี่ไปอยู่ข้างหน้าเบิด
อ่าเก้าเก้าเก้าจำได้อยู่
เก้าเก้าสี่
เนาะ
เออเก้า
ไปออก
ไปอยู่
เก้า
ข้างหน้าบ่ครับ
ข้างหน้าเนาะ
ไปออกข้างหน้าเลยเนาะครับ
แม่นเก้าเก้าสี่แต่ลิโตนเนาะ
ไปออกทางหน้า แต่ว่าเลขธูปนี่ได้หกศูนย์สามบ่
แมน
สาม
สาม
ศูนย์หก
สามศูนย์หก
ศูนย์หก
หกศูนย์สามสามศูนย์หก
หกศูนย์สามสามศูนย์หกนั่นแหละ
นะคะ
เราจุดเข้าหมเข้าเข้าเข้าหมดเดะ
มันมันไปเข่าลาวแล้วก็ไปเข่า
เว้าได้อะเนาะ
รัฐบาลไทยพร้อมเนาะ
ก็เข้าเพื่อนบ้านหมดเลยอะ
นั่นแหละ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
ก็ได้หกศูนย์สามสามศูนย์หกไปทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะมาดาม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
สำหรับงวดนี้ก็คือจุดแล้วตอนนี้ตัวเลขตัวแรกได้เลขอะไรคะ
เลขสองค่ะเลขสอง
เลขสองมาแล้ว
เลขสองมาแล้วนะคะสำหรับตัวแรกได้มาแล้วเลขสองวันนี้เลขที่มาดามมาก็คือมีอยู่แล้วตัวใดคะมาดาม
ตัวแรก
ค่ะ
เลขชอบ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าตัวเดียว
ตัวเดียว
จ้ะ
ชอบ
ถ้า
เขียนว่า
เลข
ถ้า
ชอบให้แน่
ชอบ
จ้ะ ถ้าสามตัว ศูนย์เจ็ดเก้า
สามตัว
ศูนย์เจ็ดเก้า
แม่นค่ะ
เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้าเอา
สามตัว สองตัว
พิมพ์โรงงาน
เขียน
โรง
เน้น
ศูนย์เจ็ดเก้าเลยพี่
พิมพ์กำลังพิมพ์
เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
ที่ทำเขียนศูนย์เจ็ดเก้าแล้วครับเขียนศูนย์เจ็ดเก้าเลย
ตัวเดียวเจ็ดเก้า
เขียนตัวนี้กันอันนั้นค่อยตัดเอาให้เป็นตัดออกอันนี้เป็นเลขชอบนะครับ
อืม
ศูนย์เจ็ดเก้า
ให้มันตัดวินวินสองตัวเนาะครับเนาะ
เป็นตัวเลขที่แบบว่าแวบ
ฮะ
แวบมาจั่งซี้แหม
ว่าจังได
เป็นตัวเลขที่แบบว่าแวบมาอะแหม
เลขอันนี้คือเว็บตัวใดค่ะ
นี่แหละ
เจ็ดเก้า
มันเว็บมาจังได
แวบแบบว่า อือ คล้าย ๆ แบบว่า เออ เจ็ด เจ็ดเก้าเด้อ อิหยังประมาณนี้
โอ้ เว็บมาแล้วก็แบบเจ็ดเก้าคือบอก
อืม แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ
จุดเทียนนี่นะเทียนดับอันนึง
เป็นเลขของมาดามนะคะ เอฟ ซี
รู้สึกว่าสิเป็นหกเดะ ตัวที่
หืม
แม่นบ่ตัวที่สอง
สอง สองหก
เดี๋ยว
เป็นแปลก ๆ เดะมื้อนี้
เนี่ยเป็นแปลกแปลก
ฮะ
เป็นแปลก ๆ เป็นแบบว่าอยากจุด นอนเบิ่งหนังอยู่นั่นเป็นแบบ อืม จุดแหน่อิหยังประมาณนี้ จุดแหน่จั่งซี้นะ แล้วก็เป็นคล้าย ๆ แบบว่าคือจั่งผู้ใดสิมาให้จุดอิหยังประมาณนี้ล่ะ อยากจุดแหม
อืมครับ
กำลังว่าสิไปแล้วได้วังหันเนาะ
แม่น จะไปแล้ว ก็เลยในใจคิดว่า เออ ไปโลตัสกลับมาจั่งจะมาจุด
พอดีมาเจอแอดมินนะคะเอฟซี
จั่งจะมาขอจั่งซี้นะคิดไว้อะ
ถือว่าเอฟซี ก็โชคดีน้ำกันนะคะ
สองหกนะคะ
หืม
อ่ะครับเบิ่งตัวที่สามนะครับ
สองตัวได้มาแล้วบอก
รอตัวที่สามตอนนี้สองตัวมาแล้วสองกับหกแน่นอน
สองหก
มาแล้วนะคะ
ส่วนเลขชอบนี่
ตัวเลข
ศูนย์เจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้า
<laughs> อันนี้เลขชอบเด้อค่ะ บ่ได้ฝันหยัง
บ่ได้ฝันเนาะ
บ่ได้ฝันเลย
อยากจุด
เห็นแวบๆมา
แม่นค่ะ
อ่ะ
ตัวเลขอยากจุดพี่น้อง
ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ
อัน อันนี้เป็นแบบว่าเป็น เป็นแวบ ๆ มาในใจว่า อั่น ประมาณ ประมาณว่าหู หูหนวกเนาะ
โอ้เจ็ด
ประมาณว่า เจ็ดเก้า
ฮะ
เจ็ดเก้านะอ๋อ
เด้องวดนี้ประมาณนี้จั่งซี้แหม เฮ้ย แม่นอยู่บ่ คิดในใจแหม แบบว่านอนเบิ่งหนังอยู่ก็แบบหลอนเจ้าของผู้เดียว
บอก
สอง
<laughs> ประมาณนี้
มันแวบมากเลยบอก
บ่ฝัน
สองหกเดี๋ยว
แม่นค่ะ
ตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นค่ะตัวเดียว
เดี๋ยวเขียนเขียนพร้อมกันเทียเดียวเลยเดี๋ยวถ้าโชว์เทียเดียวเลย
เลข ตัวเดียว
ตอนนี้รอตัวที่สาม
ศูนย์เจ็ดเก้าสองตัวเจ็ดเก้านะคะ
รอตัวที่สาม
อยากบอกอยากบอกว่ามาออก
เอฟซี
มาออก ออกเพื่อนบ้านแหม
โอ
อืม
พอ พอ้มื้อนั้นแล้วแบบเป็นแวบมาอะ อิหยังแบบ
คล้ายๆกับว่า
เป็นคือจั่งมีคนมาแบบเราหลอน <chuckles>
เอาไป เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เห็นบ่
คะ
เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้
ก็เอาไปละเอาไปน้ำเพื่อนบ้านน้ำ
แม่นค่ะ บ่หมายถึงว่ามาเพื่อนบ้านแล้ว มื้อที่เจ้าของ อั่น แวบ ๆ มานั่น
ป้าเป็นต้องมาเขียนชัดให้มาดาม
ค่ะ
อืมยังชัดเลยตัวเลข
ค่ะ
ต้องมาชัดดีแฮะ
เอ้าจั่งว่า เนาะ เป็นแปลกแปลกสม
ครับ
มาแล้วค่ะเอฟ
กับอยากจุดอยู่เดะ
ซี
<laughs> สมกับอยากจุดดูแล้วว่ะ
<laughs> เออสมกับอยากจุดอยู่เดะ เป็นแบบอยากจุดแหม
เลขอยากจุด
อ่ะ
เออ เป็นแบบว่า เออ มาจุดแหน่ จุด มาขอแหน่ อิหยังประมาณนี้จั่งซี้แหม
ค่ะ
ว่าต้องมาชัดบ่เคยเห็นเลขธูปชัดปานนี้จักเทื่อ
เนาะ นี่นี่จุดไปแล้วเดี๋ยวเราค่อย
อื
เดี๋ยว
ม
ไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ
นะพี่น้อง
แล้วก็มี
อีกเทื่อหนึงพี่น้อง
มาอีหลีเนาะหรือมีผู้ใดแบบว่าดวง
ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะพอดีมีหลาย
สองหก
สมพงษ์กับเพิ่นบ่ฮะ
กล้องเนาะ ฮะ
หรือต้องมีผู้ใดดวง
สโลกถือด้วยนี่
สโลกถึกสโลก
ผมแล้ว
นี่
ต้องมี
อืม
เขาเอาดวงเขาเอาดวงมานํเนาะ
อืม
เอาคือว่าซื้อกาแฟเหมากาแฟแม่หนูบอกแล้วหนูบอกแล้ว เป็นยาจุดเนาะ
จะทำไฮไลท์ยัง
หืม
เดี๋ยว
ไฮไลท์รอเลยสีแดง
อ่ะ
รอรอตัวเดียวตัวที่สาม
รอตัวเดียวเดี๋ยวเลขทูบเนี่ยให้พี่น้องไป
ย่านเจ้าฟ้าวไง
เว้าเว้า
ตัดเอาเนาะ
ก็เลยสั่งแก้วเดียว
ไปหลายบ่ได้เนาะ
ให้พี่น้องไปตัดเอาเลขทูบสามตัวตอนนี้สองกับหกมาแล้วนะครับ
เป็นความ โอ้ยบ่แม่นสิเฮ็ดสามตัวนำบ่น้อนี่
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
มาแล้วมาแล้วตัวที่สาม
ตอนตอนนั้นอยากฝืดๆเนาะรอบนี้บ่มีฝืดเด้รอบนี้ธูปงามเนาะ
เลขยังนั่น สอง
ครับ
ภาพชัดเจนอีดี
ตัวสุดท้าย
เออรอบรอบนี้ธูปงามนะให้ตัวที่สามนี่พร้อมมื้อนั้นเขายังได้ลุ้นเอาบ่แม่นธูปจะแตกนะเมื่อจ้านั่น
อืม
หือ
ฮะ
ธูปแตะจะแตกพร้อมได้นั่น
บอก
ธูปจะแตกเครื่องพร้อมอ่ะ
บ่ครับ
อ่ะเฝ้าเฝ้าเด้อสิแตกก่อนบ่ได้ทายเด้
อุ้ยเหมือนจะเป็นเลขสี่อ่ะ
<laughs> เลขที่บ่ได้เด้
เหมือนจะหกสี่อ่ะ
แต่ว่าเห็นแล้วล่ะสองหก
เหมือนจะสองหกสี่อ่ะ
สอง
หนึ่งบ่มาดาม
อุ้ยอุ้ยบ่รู้กันหัวมันแล้วหัวแล้วแล้วยันมันสีอยู่อุ้ย
สี่ขึ้นหนึ่ง บ่สี่ก็หนึ่ง
หืม
อุ้ย
ถ้าหัวแหลมๆ
ตัวไหนล่ะบัดนี้
เดี๋ยว
อุ้ย
เด็กมากเขาติ
เลขมักแล้วล่ะถ้ามาซีแล้วมักนะ
สี่กันระวังเด้อ
อืม
แสดงแสดงว่าเรามักตัวนี้เด้อถึกใจวะนี่
อัน ฮะ
ถึกใจวะนี่ค่ะ
เบิ่งเด้อสิแม่นสี่บ่
นะ
สี่หรือหนึ่ง
จุด จุดที่ไรออกข้างนั้น จุดจำไหนออกจำนั้น
อุ้ยบ่แม่นเลขหนึ่งบ่
จุดย้ำไหนออกย้ำเด้อพี่น้องเด้อไม่รุ้นนะครับ
แม่นบ่เจ้ แม่นบ่มาดาม
อ้ายันเป็นเลขหนึ่งอยู่
เลขทูบสองตัวแรก
เอาสัดๆเด้อปู่ย่า
สองกับหกตัว
โอ้
เด้อ
ที่สามไม่ลุ้นกันว่าจะเป็นหนึ่งกับที่เป็นหนึ่งที่เป็นสี่นะครับ
ว่าสี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ฮะ
สองหกนั่น
หืม
พ่อแม่พี่น้อง
ตัวใดก่อนตัวใดก่อน
เลขถูกสองหกหนึ่งเด้อเลขมักเจ็ดเก้า
เอา มาแล้วบ่ตัวที่สามเห็นแล้วบ่
แมนสองหกหนึ่ง
ตัวที่ตัวที่สามเลข
หืม หนึ่งคือสี่
หนึ่งหรือสี่เดี๋ยวฉันได้ชัด
หนึ่ง
หนึ่ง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 
อ่ะหนึ่งแท้ชัดล่ะ
โอ
อุ้ย
ชัดแล้วชัดแล้ว
้ สรุปตัวเลขมาดามเลขทูป
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งพี่น้องไปตัดเอาน้ำเด้อนี่
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ได้มาแล้วนะคะเอฟซีตัวเลขนะคะ
อ่ะ
มาดามมันขอกับปูนะครับ
ตัวเลขทูปงวดที่ผ่านมาสาธุ
อ่ะได้แล้วโชว์เลย
สองหกหนึ่งเลขถูก
สวยมากนะครับ
เริ่มเข้า
โชว์เลย
ชัดเจนนะครับ
เอาสมจากจุด
พี่น้อง
สำหรับ
เนาะ
พี่น้องถาเบิ่งโดนแล้วเดี๋ยวให้
อืม
เลขบ่ได้แบบ
โชว์ที่เขาเขียนก้อนจังสิไปถ่ายถูกให้เบิ่ง
อ่ะมาดามซื้อให้เนี่ยค่ะ
อ่ะมาดามถือ
อุ้ยก็สวยแท้บ่มีแตกบ่มีนี่
ถือตัวเลขให้นะครับ
อ
เลยื
ม
อ่ะสองหกหนึ่ง
นึกว่าสิแตกบ่แตกเด้ถูกก็บ่แตกที่แรกๆแตก
บ่แตกเลย
แถม
เดี๋ยว
อยู่
แถมยัง
เดี๋ยวพาพี่
โชว์เลย
ชัดเจนเนาะมาดามเนาะ
น้องไปเบิ่ง อ่ะโชว์ก่อนนะครับ
อุ้ยเลขถูกเด้อค่ะนี่เด้อ
โอเค
ชัดเจนอีกถูกปู
แจ๋วแจ๋วหันมาห อีกนิดนึงมาดามโอเคพอพอ
สมอยากจุดเนาะ
อ่ะนี่แหละครับ
โอเคเบิ่งหลายคนนะคะ
นิ่งเลยครับ นิ่งเลยครับ
อ่ะโอเคพอดีแล้วทุกทุกคนแค
ต่ำนิดนึงครับ
อ่ะ
ต่ำนิดนึงครับ
ปหน้าจอนะคะ
ต่ำนิดนึง
โอ
บังเอิญ
โอเค
เคครับ
เนาะบังเอิญเนาะ
เอา
อ่ะนี่พี่น้องเบิ่งเอาเลขชอบนี่คือเจ็ดเก้านะครับแต่ว่าถ้าสามตัวนี่ให้เอาศูนย์มาใส่หลักร้อยเนาะเป็นศูนย์เจ็ดเก้าส่วนเลขธูปจุดใดมือนี่สองหกหนึ่งนี่อย่าลืมเด้อเอาไปเพื่อนบ้านพร้อมเนาะ
ค่ะ สองหกหนึ่ง ค่ะ
สองหกหนึ่งอ่าส่วนรัฐบาลไทยเขาก็เก็บไว้ก่อนสองหกหนึ่ง
อืม
ก็ไปตัดพร้อมเนาะก็จะเป็นสองหกสองหนึ่งหกหนึ่งจังสี่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะไปกลับน้ำนะเด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของมาดามเล่นะครับมาตามให้งวดที่แล้วเข้าทั้งเพื่อนบ้านเข้าทั้งรัฐบาลไทยอ่ะ
ย้ำ
งวด
มาดามเลย
ตัวเลขครับมาดามครับ ย้ำตัวเลขครับ
สาธุสาธุ สาธุ
เจ็ดเก้าเลขธูปสองหก